สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมา บอกวิธีเผา ฝักเพกาหรือว่าบักลิ้นฟ้าหรือว่าบักลิ้นไม้ของทางภาคอีสานน่ะเนาะ นี่วิธีเผาครับ เผานี่คือเผาเพื่อให้มันสุก ให้มันหอม แล้วก็เอาไปกินมันจั่งสิบ่เหม็นเขียวครับ มันจั่งสิหวานแล้วก็มันสิ ลดการขมลงมา เอาไปกินกับป่นกับแจ่ว กับลาบ เป็นผัก ข้างเคียง กินได้กับหลายทุกอย่างหลายเมนูครับ นี่ วิธีเผาก็เผาให้มันไหม้เลยครับเผาไปเรื่อยๆให้มันไหม้ให้เปลือกมันไหม้เกรียมข้างนอก มันเกรียมดำเลยครับนี่ เผาไปเรื่อยๆ ข้างในมันก็สิสุกก็สิอ่อนพอดี ครับเผาไปจนเกรียมเลยครับนี่ เผาเผาให้มันทั่วไหม้ทั่วเลยครับ ทีนี้ก็เอาไปล้าง ไปล้างน้ำครับล้างไอ้ไอ้เปลือกที่มันไหม้ดำๆนะออกครับ ถูถูถูเอานิ้วถูถูถูสีดำๆนั่น เอาออกให้เบิดขูดออก ขูดให้มันออกเลยครับดำๆขูดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับมันออกหมดแล้วครับมันก็สิเป็นแนวนี้ครับ อ่อนแอแล ครับแล้วก็เอาไปหั่นเด้อครับไปหั่น หั่นใส่จาน ไปกินกับป่นกับแจ่ว วางในพาข้าวนะครับ ไปประดับโต๊ะกินเป็นยาได้ครับ นี่ครับวิธีครับวิธีเผาบักลิ้นไม้ครับ แซ่บเลยครับ